สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกับช่องกีตาร์โปร่งหัดเล่นอีกเช่นเคยนะครับทุกคน อะไรในคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะมาสอนเนาะมาแนะนำนะครับทุกคนเทคนิคและแนวทางการฝึกเล่นกีตาร์แบบลายพิณบนคอกีตาร์นะครับทุกคนโดยที่ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกๆคนมาฝึกนิ้วแบบลายพิณนะครับทุกคนซึ่งสำหรับใครที่เริ่มนะครับทุกคนหรือว่าต้องการอยากจะฝึกเล่นกีตาร์แบบลายพิณด้วยกีตาร์นะครับทุกคนบนคอกีตาร์เนาะก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้นะครับทุกคนซึ่งจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็คือวันนี้เนาะเราจะมาฝึกนิ้วแบบลายพิณนะครับทุกคน จะเป็นแบบไหนบ้างเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันนะครับทุกคนก่อนเข้าชมคลิปฝากกดติดตามนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตนะครับทุกคน เรามาเริ่มฝึกนะครับทุกคนหยิบกีตาร์ขึ้นมาเลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับทุกคนจะเล่นให้ดูก่อนเนาะแล้วเราจะค่อยฝึกไปพร้อมกันนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในการฝึกนิ้วแบบลายพิณเนาะ สำหรับใครที่ต้องการนะครับทุกคนอยากจะเล่นแบบลายพิณนะครับทุกคน ซึ่งเราสามารถฝึกนิ้วนะครับทุกคนในเมื่อเราฝึกนิ้วได้นะครับทุกคนเราก็ จะสะดวกนะครับทุกคนหรือว่าง่ายในการฝึกแบบลายพิณเนาะเรามาเริ่มฝึกนะครับทุกคนเอาแบบช้าๆเนาะ ซึ่งจะพาทุกคนฝึกอยู่ในคอร์ด E minor นะครับทุกคนหรือว่าคอร์ด EM เนาะ จะเป็นคอร์ด E minor นะครับทุกคน ให้เราตั้งสายกีตาร์แบบปกติเลยนะครับทุกคนแบบมาตรฐานเลยเนาะเอาแบบช้าๆก่อนนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเราจะดีด2สายนะครับทุกคนในคอร์ด E minor นะครับทุกคนจะดีดสาย1และสาย2สายเปล่าดีดลงนะครับทุกคนพร้อมกันเลยเนาะ ก็จะได้สำเนียงเหมือนกับเสียงพิณแล้วนะครับทุกคนบนคอกีตาร์เนาะ เราจะมาฝึกนิ้วนะครับทุกคน เราจะมาวางนิ้วก่อนนะครับทุกคน วางนิ้วตามนี้นะครับทุกคนก็คือ นิ้วชี้นะครับทุกคนจะกดสายที่1นะครับทุกคนสายที่1ห้องที่3นะครับทุกคน นิ้วชี้นะครับทุกคนกดสายที่1ห้องที่3นะครับทุกคน จะเล่นแบบช้าๆนะครับทุกคน ก็คือสายที่1นะครับทุกคนนิ้วชี้ห้องที่3สายที่1นะครับทุกคนกดสายที่1เนาะต่อจากนั้นนะครับทุกคนนิ้วกลางนะครับทุกคนนิ้วกลางเนาะจะกดสายที่1ห้องที่5แบบนี้นะครับทุกคน วางนิ้วตามนี้เลยนะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคน ห้องที่7นะครับทุกคนสายที่1ห้องที่7ก็คือนิ้วก้อยนะครับทุกคน จะให้ทุกคนดูรูปแบบนะครับทุกคนรูปแบบการวางนิ้วนะครับทุกคนแบบนี้นะครับทุกคน วางนิ้วตามนี้เลย แล้วเราฝึกแบบช้าๆนะครับทุกคนก็คือจะดีดสายที่2สายเปล่านะครับทุกคน นะครับทุกคน ซึ่งในการฝึกเราจะดีดสายที่2ไปพร้อมนะครับทุกคนก็คือสายที่2สายเปล่า เอาแบบช้าๆนะครับทุกคน ก็คือจะดีดสายที่1ห้องที่7ก่อนนะครับทุกคนก็คือนิ้วก้อยเนาะ ดีด2ครั้ง ต่อจากนั้นจะมาดีดสายที่1ห้องที่3ก็คือนิ้วชี้นะครับทุกคน ตามด้วยสายที่1ห้องที่5นะครับทุกคนก็คือนิ้วกลาง แล้วก็กลับมาดีดสายที่1ห้องที่7อีกเหมือนเดิม เอาแบบช้าๆ ซึ่งเราจะเล่นนะครับทุกคน หลายๆรอบเนาะวนไปนะครับทุกคนในการฝึกนิ้วนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ก็ ฝึกแบบช้าๆก่อนนะครับทุกคน นี่ก็คือการฝึกนิ้วนะครับทุกคนสำหรับฝึกแบบลายพิณนะครับทุกคน แล้วเรามาดูวิธีการดีดนะครับทุกคนในการดีดแบบลายพิณเนาะ ก็ดีดลงขึ้นลงนะครับทุกคน แล้วจะเล่นแบบเป็นจังหวะนะครับทุกคนนี่เมื่อเราฝึกนะครับทุกคนฝึกคล่องแล้วนะครับทุกคนเราก็จะเพิ่มจังหวะในการฝึกจากช้านะครับทุกคนเราก็ จะเพิ่มนะครับทุกคนเพิ่มจังหวะในการฝึกเนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆเนาะค่อยฝึกไปพร้อมกันนะครับทุกคน ในเมื่อเราฝึกได้แล้วนะครับทุกคนเราก็จะต่อนะครับทุกคน เอาแบบช้าๆนะครับทุกคน แล้วเราจะต่อตัวนี้ ก็คือนะครับทุกคน เราจะมาดีดสายที่1ห้องที่3ก็คือนิ้วชี้ สายที่1ห้องที่3นะครับทุกคนก็คือนิ้วชี้นะครับทุกคน แล้วก็จะมาดีดสายที่1ห้องที่7ก็คือนิ้วก้อย และมาดีดสายที่1ห้องที่5นิ้วกลาง กลับมาดีดสายที่1ห้องที่7อีกนะครับทุกคนนิ้วก้อย แล้วก็จะมาดีดสายที่1ห้องที่3นิ้วชี้ มาดีดสายที่1ห้องที่5นิ้วกลาง แล้วก็จะจบอยู่ที่สายที่1ห้องที่7นิ้วก้อย แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะเล่นรวมนะครับทุกคนตั้งแต่ท่อนแรกเนาะโดยที่จะดีดสาย2สายเปล่าไปพร้อมนะครับทุกคน และจะเล่นแบบเป็นจังหวะนะครับทุกคน จบด้วยคอร์ด E minor หรือว่าคอร์ด EM ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์และแนวทางสำหรับคนที่ต้องการอยากจะฝึกแบบลายพิณบนคอกีต้าร์นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดเนาะคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนที่จะอัปเดตนะครับทุกคน ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับทุกคน ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนแล้วจะมาตอบเนาะแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับทุกคน